กลับมากันอีกครั้งนะครับกับการทำคลิปสุ่มโคโลโบนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่โคโลโบนะอาจจะเป็นตู้ธาตุแสงนะครับวันนี้ ไม่ได้พูดทำแพงครับไปเลยครับวันนี้ผมมีงบให้ประมาณ สี่สิบ ตัวนะคือผมต้องการพวก ตัวสร้างโล่อะตัวนี้ก็ได้เอามาสร้างโล่ให้ทีมเนื่องจากทีมเนี้ยคือผมไม่มีตัวสร้างโล่เลยผมก็เลยได้เอามูดุริยางมาใช้แทนนะแบบ ไม่มีตัวสร้างโล่เลยจริงๆอะทีมผมอะ ก็เลยอยากได้ตัวที่แบบเป็นธาตุแสงใช้งานยาวๆนะครับ ก็หวังว่าจะได้ตัวนี้แล้วก็ตัว ตัวนี้ จริงๆเอาตัว ดีๆสักตัวหนึ่งอะ แต่ผมว่า ธาตุมืดน่าจะดีกว่าแต่ผมอยากหวังว่าจะได้ธาตุแสงตัวดีๆไงอย่างเช่นพวกแถวๆนี้ แถวๆเนี้ยอืม ก็เลย จัดไปครับสี่สิบตัวมีงบให้สี่สิบตัวนะไปลุยกันเลย ขอตัวดีๆมาเถอะนะ คือเล่น พี วี พี มันมันสู้แรง ตัวสูงๆไม่ไหวจริงๆครับทีมผมเพราะว่ามันไม่มีตัวสร้างโล่ไปสู้ทีมฝั่งตรงข้าม ก็เลยอยากได้ตัว สร้างโล่ดีๆหรือว่าจะรอโคโลโบนะเพราะว่า ผมจะเหลือตัวไว้ประมาณร้อยหนึ่งไว้สุ่มโคโลโบอีกนะครับ ไม่มาจริงเหรอต้องมาแล้วแหละ ต้องมาสักตัวหนึ่งละ อืมขอ reset ตัว มาใหม่มา let's go ต้องมาเลยต้องมาดิ นี่ว่าตู้แสงจริงไหมเนี่ย ขอร้องเถอะ สักตัวหนึ่งนะเอามาเสิร์ฟทีมให้ผมเถอะขอร้อง นี่นะถ้าเกมคอลโบนี่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ ถ้าดวงเราไม่มามันก็ไม่มีไม่มาจริงๆนะครับ เอาหมุนอีก โอเค Let's go ตัวสุดท้ายจริงๆแล้ว ผมจะเก็บตัวไว้สุ่มของบัวละ ส่วนไอดีอื่นไม่แน่นะ โอเคก็ตามนี้ฮะไม่มาจริงๆนะฮะ สำหรับสี่สิบตัวครับไอดีนี้ สงสัยต้องรอคอลโบแหละนะครับผม